แต่ว่าอาตมาลิโตนคนอยากได้บุญหลาย แต่มันบ่ฮู้จักบุญ พ่อกับแม่นั่งโจโคอยู่เฮือน มันไปเถียงพ่อเถียงแม่เบิด มันสิทนเอาบ่แม่ใหญ่จังซี่คือกันนี่ ถ้าผู้ใดมีแม่ใหญ่น่ะยามมื้อแลงก็มาส่องเบิ่งแม่ใหญ่อาบน้ำหรือยัง อาบน้ำให้แม่ใหญ่ซักสิ้นให้แม่ใหญ่ก็สิทนเอาบ่บักเท้า แม่ยิ่งคือกัน บ่ดอกบ่ฮู้ซา จักมันเป็นหยังบุ มันย่านได้ดีอีหลีตัว บุญอันนี้วัดกันบัดใดหูจักบ่ละบาด บุญกุศลที่ใหญ่ขึ้นมาทั้งเบิดเฮ็ดบุญทั้งเบิด คำว่าเฮ็ดบุญทั้งเบิดก็คือหยัง เบิ่งพ่อเบิ่งแม่แต่น้อยมาพุ่น ตั้งแต่ป.3 พุ่น ตักน้ำให้แม่อาบจักเทื่อ ผู้ใส่แม่ยิ่งอยากได้บุญหลายก็เฮียนหนังสือเก่ง แม่ให้20 บาทก็เหลือมื้อละ5 บาท มาใส่ข้างไว้นั่นละเฮ็ดบุญ ไปโรงเรียนก็บ่สร้างปัญหาให้พ่อให้แม่หนักใจบ่ให้ครูหนักใจนั่นละเฮ็ดบุญ นั่น กลับมาบ้านปั๊บแม่จะเฝ้าหุงข้าวเด้อหนูหุงเองนั่นละเฮ็ดบุญ มีจะคนละลูกหลานนั่งอยู่นี่มันหุงให้แม่ใหญ่มันกิน ฮะ มันมีหุงเอาเอง สมหนาแน่เถาะ เลี้ยงหลานบ่เป็น เห็นบ่ล่ะมาถามบ่ล่ะเห็นหลานถามเจ้าคนแล้ว ยายเมื่อยบ่ยาย ยายเดี๋ยวผมหุงข้าวให้ยายเด้อ ยายเดี๋ยวผมซักสินให้ยายเด้อมีจักคน โอ้ยแต่ลิโตนเด้อบัด ลิโตนเล็กน้อยบัดบุญกุศลตัวนี้มันก็สิไปหุ่มเฮาบัดเฒ่าตัวผู้ใดเฮ็ดไว้เฒ่ามาบัดนี้เขาก็เหลียวเบิ่งตัว โอ้จักปีละใหญ่นั่น85ลูกหลานจักคน4 คน ไผเรามาส่งมาวัดหลานชายหรอก หลานชายเป็นครู เป็นยังบุญอยู่มีแต่ผู้ส่ง สิ้นเดือนมาเขาก็ให้ผู้ละพันละพัน เป็นยังบุญอยู่ ไปใส่มาใส่ก็ของ สบายใจอยู่บุญหลายเติบ พ่อใหญ่นี่เด้อายุเท่าไหร่80ลูกหลานจะคน3 คน บางใหญ่ไปใส่ติดคุก อีกลางก็เป็นเอด บักลูกไส้หน่อยก็เมาบ่เศร้า เอาหลานไม่เลี้ยงหาคน เห็นพ่อใหญ่เห็น พ่อเขาแล้วมีความสุขความเอ้ย ลูกหลานให้เงิน เขาแล้วลูกหลานเอาหน้าไปขายหมด จะเป็นทุกข์บ่เฒ่า เฮ็ดบุญหน่อยก็จังซี่แล้ว ลูกหลานเขาละคูนกันเบิดลูกกูละติดคุก เก่งไปโลดคนมึงอย่าเฒ่าก็แล้วกัน มึงเฒ่าไหนแต่มึงเจอ พวกมึงเฮายังไข้เด้นี่มานั่งอ้อมอยู่เดี๋ยวนี่ยังไข้เด้ไง ลูกเขาบ่เอาไปโผด ผู้ใดบาปตกนรกเขาเอาไปโผดอยู่ไสล่ะบ้านพักคนชรา ไปเบิ่งที่ละบางแค่นั่น มีแต่เฒ่ารุ่นนี่เบิดตัว ยามค่ำมายามมื้อแลงก็เว้นมากินข้าวแล้วก็นั่งโฉกันลูกเธอมาเยี่ยมไหม มันไม่มา เธอรู้ไหมแต่ก่อนที่นาฉัน200 ไร่ พอแบ่งมรดกแล้วมันเอาฉันมาปล่อย ฉันก็เหมือนกัน ผู้เฒ่าให้เสียกัน นั่นแหละผู้เฒ่าตกนรกนั่น เก่งไปโลดคนนั่นมึงจะเฒ่าอุ้ย จะว่าอาตมา มาซ่อมเบิงเนาะโอ้ยใหญ่เอ่ย ซ่อมเบิงคนสมัยนี้เพิ่นแห้งบาดดิเด็กน้อยสมัยใหม่ มันบ่ย่านบาปย่านเอ่ยเลยเทิงบักเถิกเทิงตัวแม่มึนมึน ตัวแม่ก็ไล่ยำบักเถิก ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไล่บักเถิกฮอดบ้าน <laughs> อยู่แถวบ้านอาตมาบักหนึ่งมันรอแห้งผู้สาวติดมัน แม่ใหญ่มันเลยด่าเอามึงสิมาเฮียนหนังสือมึงสิเอาเมีย พ่อแม่มึงกับป๋ากัน กูปลูกบักพริกให้มึงเฮียน มึงยังสิมาเล่นไม่ยิ่งอยู่นี่บ่ มีแต่อีเขี้ยวๆตัวมาหอมึง ตั้งใจเฮียนแน่บ่ตั้งใจแล้วกูบ่ส่งแม่มึงเด้อให้มึงเศร้ารอด ให้เอาติดอ่ะ เที่ยวเอาแต่น้ำมาให้กิน ตอนก็บ่เอามาตื้อๆ ไปพ่อละละยี่สิเอามาอีก นั่นก็ปวดเงี้ยวกูเฮ็ดจังได๋ดอกบัด นั่นก็หยอดจอดอยู่นี่ <laughs> เล่าให้หลานเล่า บ่ให้ซื่อๆแล้วตีพร้อม ถามว่าตั้งใจเฮียนออก กูก้มเงยก้มเงยเก็บบักพริกเลี้ยงแม่มึงอยู่นี่มึงมาเฮียนหนังสือแล้วมาเล่นไม่ยิ่งกันอยู่นี่บ่ มื้อหนึ่งมาขี่มอเตอร์ไซค์เอามาขี่จักรยานออกไปผู้สาวเห็นออกมาแล้วออกมาแล้วไอ้อุ้นออกมาแล้ว มันขี่มอเตอร์ไซค์นำบักอันนี้ย่านไม่ใหญ่หายเฝ้าขี่จักรยานเข้าบ้านพ่อใหญ่กำลังนั่งจักตอกอยู่ จอดเอิดเข้าพ่อใหญ่พ่อใหญ่บอกในเด้อว่าบ่อยู่ แล่นขึ้นถึงเฮือนตึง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 ผู้สาวสี่คนอัดมอเตอร์ไซค์จอดเอิด พ่อใหญ่พ่อใหญ่พี่อุดอยู่บ่คะ มันบอกว่าบ่อยู่ แล้วสิมาตอนใดคะก็มันบอกว่าบ่อยู่ แม่ใหญ่นั่งอยู่หันอีนาง บ้านมึงเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดนา มื้อนี้วันหยังวันเสาร์ หน้าพ่อหน้าแม่มึงแล้วหรอบ่ ย่าง มึงคือบ่ซอยพ่อซอยแม่มึงหนูยันหนูดำ มึงก็ดำเหรอตัว มึงมักหลานชายกูบอกมักบักอูดบ่ <laughs> มึงมักบ่เล่า <laughs> อีหมูมันก็มึงก็บอกไปติดหรอกว่ามัก มักกูกับบ่ว่าดอกอีนาง ให้มึงไปสอบจบพยาบาลมาก่อนเด้อ จบม.6 สอบพยาบาลเอาใบประกาศมาให้กูเบิ่ง ว่าแต่มึงจบพยาบาลกูสิยกบักอูดให้บ่เสียเงินดอก ถ้ามึงเฮียนบ่จบมึงอย่ามาจักเทื่อ กูเป็นสาวกูก็บ่เคี่ยวปานนี้ <laughs> มันบ่มาจักเทื่อ <laughs> เราด่านิ่มๆ <laughs> อันตัวหูจักเบิ้งแต่ตัว หูจักบอกถ้าบ่บอกจังสิปั๊บมันก็บ่ได้ที่ละเด็กหน่อย จะว่าอาตมาลิตนโอ้ยใหญ่เอ่ยอาตมาไปเทศน์นำมหาลัยน่ะ ราชภัฏจังสี่มหาลัยมองหันบ่นี้ไปมีแต่มันไปเอาผัวเอาเมียเบิด แม่มันก็ปึกปึกบ่ฮู้เรื่องหรอก มันกินยาคมยาคุ้มเบิดนั่นล่ะ จะว่าอาตมาลิตนบัดมันจบมามันสอบบรรจุบ่ได้ มันบาปมันเหตุผิดระเบียบประเภทนี้ จะว่าใหญ่ใหญ่ต้องห่วงเจ้าของด้วยใหญ่เด้อ อาตมาก็ห่วงอยู่ดอกเด็กน้อย จะว่าอาตมาไปอยู่มันสุดกล้วยนั่นอาตมารอเด็กน้อยมาบวชตัว ให้ทุนผู้ละ300ตะกี้ เดี๋ยวนี้ให้ 2,000 ผู้ได้ใหญ่ เงินได้จากไส ได้จากเทศ เป็นอย่างอาตมาต้องดึงเด็กน้อยมาบวชบ่อยากให้มันซัวเร็วก่อนกำหนด ยาบ้ามันหลายนั่น อาตมารอมาบวชเลย มาบักลาให้ทุนการศึกษาผู้ละ 2,000 โปรโมชั่นถือไว้เลย 2,000 แต่ว่าต้องนอนกุดหลังเดียวได้บัตร นอนผู้เดียวได้บ่ให้นอนนับกัน วัดอาตมามันป่าซาเนาะกลางคืนผีก็ออกมาในหมาก็ เด็กหน่อยมันก็ย่าน มันบอกกล้านอนผู้เดียว บางมันเก่งก็นอนผู้เดียวบาดนี้ก็ผู้ใดไหลนอนนับกันหักเธอ500ตีบ่ได้ก็หัก500ตีกันนั่น ไผลักกินมามาปลากระป๋องไหลเมื่อ โอ้ยใหญ่บ่ได้ซื่อๆเด้อ 2,000 นั่นสวดมงคลบ่จบบ่ให้เด้อ สันเข่าบ่เบิดบาทบ่ให้เด้อ กุฏิบ่สะอาดผ้าบ่สะอาดบ่ให้เด้อ 2,000 ไปใส่นอกบาทนี่ เอาละบาดหาหม่องไปบ่ได้ละบาด เอาไป ท่าน แต่ว่าเหตุจังใดสิดึงเยาวชนได้ ดึงลูกดึงหลานได้ก็ดึงไปเลยที่ ดึงไปเฮ็ดหยังบ่ให้มันซัวไว้แต่ที่ใหญ่ เฮ็ดเบิดแล้วอาตมาอยู่วัดนั่น ล่อมัน เงินได้จากไสจากประเทศจังซี่ล่ะเอาไปพัฒนาคน มองใดเขาขี้ทีเขาให้แต่ค่าน้ำมันรถ นิมนต์เที่ยวหลังเขาก็ว่าบ่ว่างดอกเขาก็ว่า มองได้ให้หลายเขาก็ไปท่านต่อ จะว่าผู้ละคนขี้ทีมันว่าบ่อยากมาฟังเทศน์หลวงพ่อเสริมดอกนะสิเสียเงินมันว่า อันคนขี้ทีชาติหน้ามันก็ทุกข์บ่เศร้าติ คนขี้ทีนะ คนบ่เอื้อเฟื้อ ถ้าเห็นหลวงพ่อเสริมท่านมันสิบ่ตกใจบ่ ท่านไปโลดแล้ว อ้าวเพื่อหยังเพื่อเด็กน้อย ถามเบิ่งติล่ะ เด็กน้อยแต่ละคนน้ำมูนี่คือกันผู้ใดลูกก่อนพ่อก่อนแม่แน่ลูกผู้ใดหลานผู้ใดลูกก่อนพ่อก่อนแม่เมื่อหนึ่งเขาให้แม่กินแน่ มีบ่นั่งอยู่นี่ บ่มี นั่นเห็นบ่ล่ะ จะว่าอาตมาลิโตนใหญ่เด้อเรื่องนี้สำคัญสำหรับใหญ่เด้ คืออันใดหลายเกิดอยู่กับอันนั้น อาตมามาฮู้จังใดก็มาฮู้ตอนบวชนี่ล่ะบ่บวชก็บ่จักดอก พอบวชเข้ามาที่จังฮู้ใหญ่บาดนี้ บวชใหม่ๆจังสิมันบ่ได้ฝันเป็นพระเด้มันฝันเป็นแต่โยม โธ่ยถูกหลวงปู่ซ่าบังคับ3 เดือนพุ่นบ่ให้นอนในพรรษา เบิดคืนบ่ให้นอน เคิงพรรษาพุ่นจังฝันเป็นพระ ใหญ่ บาดนี้ไปใสมาใสก็ฮู้บาดนี้ฝันก็ฮู้ผีมาก็ฮู้เทวดามาก็ฮู้สติเขาตื่นอยู่นี่มันอัศจรรย์เฮ็ดได้แล้วคึดฮอดไผบัดนี้คึดฮอดแม่ใหญ่จังที่นั่งอยู่จังซี่คือกัน ฝันบ่ฮู้เรื่อง ถ้าฝันฮู้เรื่องบัดนี้ปฏิตายมากก็นั่งสมาธิตายเดินที่มันก็ไปได้สบาย จะว่าอาตมาไปอยู่บ้านสวนกล้วยไปเฮ็ดโบสถ์บัดนี้คือจังซี่แล้วเสาโบสถ์48ต้น เฮ็ดไปเฮ็ดมากก็บ่แล้วจักเทื่อนั่งสวดมนต์ไหว้พระยามมื้อแลงโยโสสวดแล้วนั่งสมาธิมันว่าจังไดความคิด เสาโบสถ์คือบ่แล้วคือเถื่อเนาะ ไผสิมาสร้างเนาะมันว่า อาตมาก็หยุดมึงอย่ามาเว้าเรื่องเสาโบสถ์ แล้วก็แล้วบ่แล้วก็สร้างมึง หยุดบ่ต้องมาเว้า เถียงมันอยู่หั่นละ มันคิดหยังมาด่ามันเถียงมัน ให้จิตมันว่างบ่ให้มาวุ่นวายเรื่องใดทั้งสิ้น ใหญ่เอ้ยว่าแต่เศร้าคืดเท่านั้นล่ะไหลมาเลย คนเฮาคือกันแต่ละคนที่ ผู้ใดโศกบ่ดีนั่นลองนั่งสมาธิเบิ่งติล่ะ ลองรักษาศีลเบิ่ง ศีลแปดนี่ละบักโตการได้บุญหลายใหญ่เอ่ย นะพระพุทธเจ้าบอกนะใหญ่ บอกต่อ ให้ท่าน เลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมวจังสิ100 โตนะ บุญนั่นก็บ่ทอเลี้ยงคนผู้หนึ่ง เห็นบอกผู้ลางคนผู้เลี้ยงหมารักมากลูกแม่ ลูกแม่ เพิ่นว่าได้บุญหลาย ซื้อซอยให้พร้อมเพิ่นหมาเป็นขี้เหือนเพิ่นบ่เบิ่งบาดนี้ ทิมเป๊ะโลด นั่นฮักหมาฮักแมว นั่นเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังก็สร้างที่สัตว์ที่เรารักนะ100 โตบุญนั่นก็บ่ทอเลี้ยงคนผู้หนึ่ง เลี้ยงคนเป็นร้อยบาทนี้ใหญ่ก็บ่ทอเลี้ยงพระมีศีลองค์หนึ่ง บุญมันเป็นขันขันจังสิ บาทนี้เลี้ยงพระเป็นร้อยใหญ่บาทนี้พัดบ่ทอได้ บ่ทอให้พระโสดาบันองค์หนึ่ง พระโสดาบันนี่บ่แม่นแต่พระได้ใหญ่คนธรรมดาก็เป็นพระโสดาบัน ผู้ใดที่เชื่อมั่นในกรรมในเวรศีลห้าครบบ่ทำบาปทั้งใดทั้งสิ้นเลยนั่นวันพาศีลแปดตลอดเวลาผัวเมียบ่ผิดกันนั่นปั๊บนั่นผู้นั้นได้พระโสดาบัน ให้พระโสดาบันบ่ทอให้พระสกิทาคา ไล่ไปจนฮอดให้พระอรหันต์บาดนี้ให้พระอรหันต์เป็นร้อยบุญนั่นก็บ่ทอให้พระปัจเจกพุทธะองค์หนึ่ง บาดนี้ให้พระปัจเจกพุทธะเป็นร้อยใหญ่บุญนั่นบ่ทอให้พระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง บุญหย่อมาบาดนี้ใหญ่บาดนี้ให้พระพุทธเจ้าร้อยองค์ใหญ่บาดนี้บ่ทอศีลแปดมือเดียว บุ้ยใหญ่เอ่ยบุญหลายอีหลีเด้ จะว่าผู้ลังคนนั่นมันถูกมันยากไปหาอาตมาหลวงพ่อซอยก็หน่อยแน่ก็หน่อยคือบ่ร่ำบ่รวยจักเทื่อ อาตมาก็เลยบอกเฮ็ดบุญซะติล่ะเฮ็ดจะได้หลวงพ่อไปเบิดคูวัดเหรอ ไปเบิดคูวัดแต่ละตนลบมากินเหล้าประจำแล้วครับ ถ้าประจำจังสันมันก็เบิดแล้วบุญเอาศีลแปดเด้อเท่าเด้อ หมอนี่ก็เลยเสือให้สวดอิติปิโสครบอายุสวดพระหุงน้ำมันก็เหตุ เฮ้ยถือเลขเก้างวดซ้อนแล้วใหญ่ ได้ตั้ง5 ล้านผู้ตัว นั่น มันก็บ่เสือดอกที่แรกมันล่องเฮ็ดเบิงบาดนี่มีอีนางอันนึงเข้าไปบาด หลวงพ่อลิต้นขน้อยแน่ เป็นอย่างขน้อยก็เป็นหนี้หลายคือกัน เป็นหนี้เทียจังไดให้หลวงพ่อซอย ให้กูนบอกไปใส่หนี้ให้มึง ให้หลวงพ่อบอกสามโต้พูดว่าถ้ากูหูปะนะกูก็ซื้อเองเท่านั้นนะ อาตมาก็หายมัน เฮ็ดงานนี่หยังเหรอผัวขน้อยซ่อมรถ แล้วเจ้าคนนี้ บ่ได้เฮ็ดหยังยื่นเบิ่งผัวเฮ็ดงานให้กำลังใจ บุย มันคือดีแท้ เมียอันผัวเหตุงานผัวซ่อมรถเมียยืนให้กำลังใจโดยขน้อย เป็นหนี้เท่าไร 40,000 โอ้ย 40,000 หน่อยๆนึงดอกหน่อยแล้วหลวงพ่อแต่ขน้อยมันหลาย เฮ็ดบุญซะที่เราได้ยินข่าวว่าหลวงพ่อบอกจูบมันถือเลข5 ล้าน กูบ่ได้บอกมันกูบอกมันรักษาศีลแปด มันเสือหลวงพ่อมันก็ถือเลขเองมัน แม่นบ่หลวงพ่อ ศีลหามึงครบอยู่บ่ล่ะบ่จากหลวงพ่อ มึงใส่บาตรอยู่บ่เดือนละเทือ ใส่บาตรแล้วอธิษฐานว่าจังใดให้ถือเลขได้เด้อ บ่ได้ว่าอุทิศให้พ่อให้แม่ว่าบ่เป็นผัวบ่พาว่า เอากันตั้งแต่18 ปีผุนหลวงพ่อแลนน้ำกัน แต่พอมึงบ่รวยนั่นติ มึงก็เอาศีลหาในที่เราศีลหามีโตใดล่ะหลวงพ่อขน้อยก็บ่จัก ไปวัดก็บ่เคยรับศีลน้ำเขาจักเทือ ก็ข้อหนึ่งกับปาหน้าอย่าขาดสัตว์โอ้ยขาคู่มือ ข้อสองบ่ให้ลักทรัพย์บ่มักลักของคนดอกบ่มี ข้อสามบ่ให้นอกใจผัวใจเมียบ่นอกใจดอกผัวมันดีอยู่ ข้อสี่บ่ให้ตั๋ว ตั๋วเป็นบางโอกาส ข้อห้าบ่ให้กินเหล้ากินน้ำกันเลยหัวตั้มกัน นะก็เฉพาะมึงถูกน้ำกันสิ บอกผัวมันเศร้ามันบ่เศร้าก็กินแม่มันน้ำกันโลดจงบ่เสียเปรียบกัน ก็จังสิที่มันบ่รวยโอ้ยอีอันนี้ อาตมาก็เลยหายมัน เอาศีลแปดนี่ล่ะศีลแปดมีตัวใดล่ะหลวงพ่อ ก็บ่ให้ขาสัตว์แล้วยุ่งบ่ให้ตบมดบ่ให้ขาอุ้ยแหงคักเด้อบาดนี่ ขน้อยตบยุ่งคู่มือแล้วใส่ใบก้อนบ่ผิดบ่เหอะพอละ ใส่ใบก้อนมันก็ตายแล้วเว้ย บ่ขาสัตว์บ่ลักทรัพย์ ข้อสามบาดนี้ศีลแปดบ่ให้นอนน้ำผัว กับเมีย ปัตตะโทข้อนี้แห่งยากกูมูเด้อหลวงพ่อ เป็นอย่าง เป็นแล้วหลวงพ่อผัวขน่อยมันเมามันบ่เลือกมันพามันเจ้าเด้อ เมามามันก็แก่ขาโลดแล้ว ก็ไปบอกกันที่เราว่าให้อดเอาจัก7 มื้อพอบ่พอตายดอกขน่อยพอสู่อยู่ขน่อยย่านผัวมันสู่บ่ได้ ไปเจรจาเอาเองบ่ให้นอนน้ำกันบ่ให้ตั๋วบ่ให้กินเหล้าบ่ให้กินข้าวเกินเที่ยงบ่ให้เบิ่งหนังฟังเพลงบ่ให้ทาแป้งทาลิปสติก ถ้าเฮ็ดได้บ่มึงก็ถือเบอร์คือบักจูบเท่านั้นตัว โอ้ยหลวงพ่อข้อใดก็เป็นตาเฮ็ดอยู่หลวงพ่อขน้อยคิดเบิ่งแล้วนั่งฟังแล้วก็คิดไปน้ำเดี๋ยวนี้ขน้อยหนักใจข้อเดียว ข้อใดนอนน้ำกัน ก็ไปเจรจาที่เรา จักสิได้บ่ได้เด้อ เมื่อหอดบ้านก็ไปบอกให้ผัวฟังพ่อมึง ไปหาหลวงพ่อเสริมไปหูความจริงว่าเพิ่นเราบอก บักจูบรักษาศีลแปดเขาเราถือเลขจังว่ามันได้บ่เศร้า เพิ่นก็เลยบอกให้เฮารักษาศีลแปด ไปวัดบ่ได้เลยเจ้า หลวงพ่อเพิ่นก็บอกอยู่ดอกบุญบ่ได้อยู่วัด อยู่บ้านก็ได้บุญ ก็เอาศีลห้าศีลแปดเอา ศีลห้ามีตัวไหน ก็บ่ให้ฆ่าสัตว์บ่ให้ลักทรัพย์ บ่ได้กินเด้อต้มไก่เป็นๆบาด ต้มปลาก็บ่ได้กินนะเด้อเป็นๆนะเด้อแต่ปลาตาย บ่ให้กินเหล้าบ่ให้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์บ่ให้ตัวบ่ให้กินเหล้า นอกใจผัวใจเมียดีตัวละ แต่บัดนี้เพิ่นให้ศีลแปด ศีลแปดมีตัวไหนแน่หรอก บ่ให้ฆ่าสัตว์ ดีคือกันเฮาซื้อกับข้าว ซื้อข้าวสุกมากินเอาบ่ต้องขาดหรอก ข้อสองบ่ให้ลักทรัพย์โอ้ยแนวเฮาบ่มีบ่หาหลักของผู้ใดดอกก็พออยู่พอกินอยู่ ข้อสามบ่ให้นอนนำกัน บ้า พระพิบาทจะได้สิบ่ให้ผัวเมียนอนนำกัน บ่ให้นอนวันพระจัก7 มื้อ บ่พอตายดอกถ้าเจ้าบ่กินเหล้านั่น เอาแต่เบียร์ก็พอเด้อบ่สักเอาแต่เบียร์ ข่อยบ่มีหมู่กินมันสิแซ่บระบาด บ่ให้นอนนำกันบ่ให้ตั๋วบ่ให้กินเหล้าบ่ให้กินข้าวเกินเที่ยงบ่ให้เบิ่งหนังฟังเพลงบ่ให้ทาแป้งนอนเสื่อ ดีคือกันขอทาแป้งนี่เจ้าทาแป้งขาวหลายโพด ลิปสติกก็ทาแดงโพดไผก็บ่เบิ่งแต่เมียกูแต่ละมื้อนี่กูละเบื่อหลาย บ่แต่งก็ดีคือกันจะได้ประหยัด เมียเพิ่นก็เฮ็ด เมียเพิ่นก็ไปวัดหลวงพ่อให้ขน้อยใส่ชุดขาวอยู่บ่ มึงมีบ่ล่ะสิได้ซื้อ บ่จำเป็นดอกบุญบ่ได้อยู่ชุดขาวดอกอีนาง ชุดใดก็ได้ว่าแต่มึงมีศีลดีเบิด เอาศีลแปด7 มื้อ ก็กินข้าวอย่าเกินเที่ยงเพราะว่ามึงบ่เคยบวชมึงบ่เคยเฮ็ดมากตื่นเช้ามามึงก็ต้มข้าวต้มกิน อ้าวคันว่าบ่ได้ก็ว่าแต่พุทโธสั่น ถูกบ่ดอกจังนอน ข้อนี้เป็นตาเหตุอยู่หลวงพ่อ